หยอดย่อย่ออยู่
โทรศัพท์
รถแม่ไป
เอียงไป
โทรมาหา
โทรมาเห็นยังเขาบ่ให้ใช้โทรศัพท์
โทร
มันบอกว่าให้เอาเขาเอาของเขาไปให้ละโทรมาหาไปสิหารใส่โทรศัพท์
ยังก็เนี่ย
พอไปบริจาคทหารเอาไปให้ทหารนะแม่
โอ้โทรมาหา
ข้าวเดียวบ่มาหาเนี่ย
มันจิตื่นบอกคุณนาย
ตื่นตื่นมาแล้ว
ไปจังไหนไปไปหอดกับพี่เฮ็ดดอก
ข้าวเดียวหนึ่งบ่แม่น
ข้าวอยู่ต้องไปเฮ็ดของก่อน
บ่แม่นจากอันนั้นแม่จากบ้านแม่บีไป โอ้ยมื้ออื่นร้อยกว่าโลละลืมไป
ไปข้าวเดียวพะนะ
ข้าวเดียว
แม่อุ๋งอิงบอกว่าขับรถคราวเดียว
ขับรถคราวเดียวนะแม่
เอา แล้วก็โอเคแล้ว
แม่สองร้อยกว่าโลนะคราวเดียวนะแม่
คราวเดียวนะแม่
คราวเดียวแปลว่าแป๊บเดียว
ไม่โอเค นางบอกว่าขับรถคราวเดียว
คราวเดียวแปลว่า
แม่แค่นี้นะ
คาคืบ
คราวเดียวหลับ
ไม่เป็นไรแม่หน่อยขึ้นรถปั๊บหลับเลย
แม่ บึ้นออกไปถึงปั๊บเลย
แม่จะประขับปลอดภัยกันลูก
แม่บอกแม่กับโมแล้วมื้อแม่หน่อยอย่าพาไปสปา
เอาปลอดภัยกันแม่
คนละสาป่าบ่ค่ะ
พาไปสปา
ฮะ พาไปสปา
บ่แม่นสปาแบบนวดพร้อม
ไปเฮ็ดที่ร้านแม่บีพาไปเฮ็ดขนม
ถ้าตื่น
โอแมนมันสิได้นอนบ่ ไม่อยากไปเฮ็ดเล็บ
ไปกันตื่นตื่นกันอย่าพาไปเลย
คันตื่นมื้ออื่นก็ไปค่ะบ่ตื่นก็บ่ไป
บ่ได้นอนระวังเสียงบ่มี
ตื่นก็ไปคันบ่ตื่นก็นอนก็ไป
ไป
ไปค่ะ
แล้ว
เอาอันนี้เด้
เข้า
ทีมงานก็จะไปเตรียมงานก่อนนะจ๊ะ
เมื่อแล้วเด้ออย่าดื้อเด้ออย่าหัดดื้อนะใครดื้อโทรบอกเลยเด้อ ถ่ายคลิปไปน้ำแน่
กินมาช้าได้มาก
มา
ถ่ายคลิปทุกวินาทีนะ
โอ้ยขี่กันสิให้ดิ
ให้เขาไปน้ำเด้อ
โอ้ ย
โอ้จะมาไปว่าไปดอก
นายหลาย
กสิทายตัว
ถ่ายคลิปรายงานเลยเด้อ
ญาติมิตร
เดี๋ยวจะเอาไปซ่อมลงคลิป
บายบายเต็ง
สองจบสองจบแล้ว
มาถึงเวลาแสดงแล้วในใจเอ้ย
โชคดี
ก่อนเชิญผู้งามพวกในบ้านพวกในบ้าน
อันนี้โชคน้อย
สาธุพวกพวกแม่คนไหนองค์กร
อย่างสิไปหาผู้สาวติ
ถวายแทนให้ลูกแม่เพิ่นมาโน ให้เสียงห้องน้อเสียงห่าวผู้สาวไปนั่งกอดเขา
ให้เสียงห้องเนาะเสียงข่าว
ละจุดผู้บูชาทำขอทางน้ำเทพเจ้าให้มาเอาดอกขวัญใจ เราคือจังไหนก็ให้ได้
อยู่แล้วค่ะ
ให้สมดังนอใจหมาย ขอถวายเทียนทองเจ้าแม่ธรณีไทย พุทธนาคเนาในพื้นบาดาลเอ้ยดอกเมืองลุ่มแผ่ดินฟ้าให้หอตุ่มขันบังหุ่มรับปล่อยวาง
อ๋อจะช่วยถือให้เหรอ
ยกคาถามากล่าวอ้าง
ฝากถือแน่
อย่าให้ยางงอผิดของเอ้
ช่วยพี่อิงถือเหรอคะลูก
ย ผมคาถาดินทองให้เพิ่นมองอยู่ทั้งห่าน น้ำปันพินปันแต้มแค่เหลียวแน
ใส่ไหมหนูใส่ไหม
มให้ใจอ่อนละย่างว่างเงาหาวนอนขอวิ่งวอนตลอดสิ้นอินทาไทย ให้ดวงมา ว่าได้รอ โอ้ย ละนา
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ ให้พี่หมอนใส่ให้พี่อิงก่อนลูก
เชิญพระองค์ประทับพระบัลลังก์พวกผู้ข้า
คนนึงก็อยากใส่ไห้อ๋อ
น้อมรับฟังคำตรัสสั่งพระองค์แล้วพระเจ้าค่ะ
สิ่งที่ผมขอไหว้คุณทั้งหลายผมขอโทษโปรดรับทราบสื่อขน่อยได้เรื่องบ่อื่นไกล ข้าพเจ้าเอกมีนามว่าองค์พ่อพญาขอมมีมเหสีเทวีอยู่เคียงเฮียงเยา
เทวีถวายบังคมเพคะเสด็จพี่
ธิดาเดียวคือเจ้าไอ้คำยังขาดครูจำต้องบอกให้หูในใจตั้งดังประสงค์
เย
เทวีเอ้ย
เพคะ
ตอนนี้ไอ้คำลูกสาวเข้ากระใหญ่เป็นแสงเป็นสาวโลเด้
้ ตัดกระโปรงด้วยตัดกระโปรงด้วย
แม่นแล้วเพคะเสด็จพี่
ในความคิดของพี่ตอนนี้อยากให้ไอ้คำเนี่ยแต่งการแต่งงานมีกูมีคองเฮาสองคนกสิเฒ่าไปนา พี่นี่อยากได้ล้านมาอุ่มจะได้เทวีเดี๋ยวนี้เห็นดีกับพี่บ่ล่ะ
อาการของคนเฒ่าที่อยากได้ลูกได้หลาน
แล้วว่าโอโนละพี่เอ๋
พี่ว่า พี่ว่าต่อไปไม่ต้องใช้แล้วสิไอ้ขวดน้ำหอม
ละพี่เอ๋
มันหน่อยโพดใส่ขวดสเปรย์แทน
ย ขันพระองค์ตัดแล้วเทวีนี่บอกว่า ผัวคือสางเท้าหน้าเมียนี่เสียงตาม โอ้ยลำขึ้นมีแต่ลม ข้ามทะเลแม่น้ำ เมียสยาม น้อตามไป พระองค์ตัดสินใจ ส่วนเมียคือเห็นพ่อ
โอ้ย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 
ลูกสิยอมเอาผัวซ่อนน้องเพียง
โอ้ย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 
นั่นหรือบ่ เจ้าเป็นพ่อลองเก่า ไว้น้ำเจ้า โอ้ไอ้คำบังแดงนอ ละนา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เสด็จพี่เพคะ ถ้าเป็นความประสงค์ของเสด็จพี่เทวีนี้เห็นดีด้วยเป็นอย่างยิ่งเลยเพคะ
ดีเลยเทวีก็สั่นล่องบอกกับไอ้คำลูกสาวโฮเบิ่งเด้อ
รับด้วยเกล้าเพคะ
เอ้สวยปานนี้แล้วไปเห็นไอ้คำก็มาพอกับแม่เด้อ
ร้อยค่ะ
โอ้ยโอ้ย
ไปทางไหนเนาะเตือนไปน้องไอ้คำนี่เนาะ
มันจะตกน้อง
โว้ย
ไอบ่ได้ค้ำเลยน้องค้ำไอตอนนี้ น้องค้ำไอ ไอบ่ได้ค้ำเลย
เลยก็เลยบ่มีโอกาสค้ำเลยเพราะว่าน้องค้ำ
เออ น้องค้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ได้บอกมึงเอาผัวตะหลุด
อ้าว
บอกให้ไอ้